สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับ นี่คือ 360 องศา Go Green ช่วงเวลาของคุณ ช่วงเวลาของโลกกับผม แซคธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณ กับมิติใหม่channel 5 Go Green ภายใต้สถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อมในข่าวภาคค่ำททบ 5 วันนี้ครับ เรื่องจริงความเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศสุดขั้วน่าติดตามดังนี้ ออสเตรเลียเจอวิกฤตสภาพอากาศทั้งน้ำท่วมฉับพลัน อากาศร้อนระอุ และไฟป่าโหมกระหน่ำ ผวาซ้ำนกน้ำในออสเตรเลียก็หายไปกว่า 250,000 ตัว จากอากาศแห้งแล้งและวิกฤตโลกร้อน แฉขอบ 29 ล้มเหลวในการดันให้ EV โต ท่ามกลางแรงกดดันทางการเมืองและการขาดเป้าหมายที่ชัดเจน ในการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ go green วันนี้มาดูถึงเวลาข้าวไทยคาร์บอนต่ำชิงบัลลังก์ตลาดโลกกับสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์คุณพรพันนินสัตวัฒน์ธรรมรงค์ ในการจับตาสภาพอากาศสุดขั้วเล่นงานโลกเพื่อสัปดาห์ที่ 19 ธันวาคม 2567 เราจะมาดูผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่กำลังเล่นงานทางซีกโลกใต้บ้างนะครับกับเหตุการณ์สภาพอากาศสุดขั้วที่เกิดขึ้นที่ออสเตรเลียครับ เมื่อวิกฤตสภาพอากาศกำลังป่วนออสเตรเลียอย่างหนักเกิดน้ำท่วมฉับพลันในรัฐควีนส์แลนด์ซิดนีย์ก็กำลังร้อนระอุและไฟป่าได้โหมกระหน่ำในรัฐวิกตอเรีย สภาพอากาศสุดขั้วที่เกิดขึ้นพร้อมกันในหลายภูมิภาคในออสเตรเลียนี้กำลังส่งผลกระทบเป็นวงกว้างเจ้าหน้าที่ต้องระดมกำลังรับมืออย่างเร่งด่วนที่รัฐควีนส์แลนด์ซึ่งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศนั้นเผชิญกับฝนตกหนักรุนแรงต่อเนื่องหลายวันทำให้หลายเมืองจมอยู่ใต้น้ำครับและเขื่อน 12 แห่งระดับน้ำก็อยู่ในภาวะล้นเขื่อนแล้วส่วนทางตอนใต้ของออสเตรเลียกลับต้องต่อสู้กับคลื่นความร้อนจัดและไฟป่าที่รุนแรงโดยเฉพาะในรัฐนิวเซาท์เวลส์และวิกตอเรียอุณหภูมิสูงสุดในมหานครซิดนีย์และพื้นที่โดยรอบเกิน 40 องศาหลายจุดขณะที่รัฐนิวเซาท์เวลส์ก็เกิดไฟป่า 12 แห่งโดยมีถึง 5 จุดที่ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้ครับ สำนักงานอุตุนิยมวิทยาระบุว่าอุณหภูมิในออสเตรเลียปัจจุบันได้สูงขึ้น 1.5 องศาเซลเซียสเมื่อเทียบกับปี 2453 หรือเมื่อ 114 ปีที่แล้วนะครับทำให้คลื่นความร้อนมีความรุนแรงขึ้นและยาวนานขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโดยสัปดาห์นี้อุณหภูมิในหลายพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศนั้นจะสูงกว่าค่าเฉลี่ยปกติสำหรับเดือนธันวาคมถึง 15-20 องศาเลยครับขณะที่สภาพอากาศร้อนชื้นก็จะยังคงปกคลุมหลายส่วนของรัฐควีนส์แลนด์และนอร์เทิร์นเทอริทอรีต่อไปนะครับนักวิทยาศาสตร์เตือนว่าวิกฤตสภาพภูมิอากาศที่ทวีความรุนแรงขึ้นนี้เป็นผลมาจากภาวะโลกร้อนซึ่งทำให้เหตุการณ์สภาพอากาศสุดขั้วเกิดถี่และรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ สำหรับภัยพิบัติทางธรรมชาติที่สุดขั้วเหล่านี้ถือเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าที่เกิดขึ้นกับออสเตรเลียนะครับแต่สำหรับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศในออสเตรเลียระยะยาวก็พบสัญญาณที่ส่งผ่านพฤติกรรมของสัตว์ที่เปลี่ยนไปครับเมื่อนกน้ำที่อาศัยอยู่ในออสเตรเลียทางตะวันออกได้หายไปแล้วกว่า 250,000 ตัวจากผลพวงของสภาพอากาศที่แห้งแล้งและวิกฤตโลกร้อนครับ ผลสำรวจนกน้ำทางอากาศในออสเตรเลียตะวันออกปีนี้พบว่ามีจำนวนลดลงถึง 50% เมื่อเทียบกับปี 2566 นะครับนับเป็นการลดลงครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ 42 ปีของการสำรวจนกน้ำที่ดำเนินมาอย่างต่อเนื่องยาวนานที่สุดแห่งหนึ่งของโลกครับคือในปีนี้การสำรวจทางอากาศสามารถนับนกน้ำได้เพียง 287,000 ตัวต่ำกว่าจำนวนกว่า 579,000 ตัวในปีที่แล้วอย่างมากครับตัวเลขนี้อยู่ในอันดับที่ 22 จากการสำรวจทั้งหมดในช่วง 42 ปีที่ผ่านมาและก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยระยะยาวที่บันทึกไว้ในอดีตด้วยสำหรับสาเหตุของการลดลงอย่างรุนแรงของนกน้ำเกิดจากสาเหตุใหญ่ 3 ประการครับประเด็นแรกก็คือสภาพอากาศที่แห้งแล้งก็แม้ปรากฏการณ์ลานิญาจะนำฝนมาตกหนักในช่วงปี 64-65 แต่สภาพอากาศแห้งแล้งที่กลับมาอีกครั้งในปีนี้ส่งผลให้พื้นที่ชุ่มน้ำที่เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของนกน้ำแห้งลงอย่างรวดเร็วครับโดยพื้นที่ชุ่มน้ำที่เหลืออยู่ในปีนี้นั้นมีขนาดเพียง 600,000 กว่าไร่เท่านั้นเองซึ่งต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตอย่างมากประเด็นที่ 2 ก็คือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศครับวิกฤตโลกร้อนทำให้พื้นที่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของออสเตรเลียนั้นแห้งแล้งลงอย่างต่อเนื่องส่งผลต่อแหล่งน้ำและแหล่งผสมพันธุ์ของนกน้ำที่พึ่งพาน้ำท่วมขังจากแม่น้ำครับและพื้นที่ชุ่มน้ำตามธรรมชาติและประเด็นสุดท้ายก็คือการสร้างเขื่อนและการชลประทานเช่นโครงการจัดการลุ่มน้ำเมเรดาร์ลิงซึ่งแม้จะเป็นโครงการที่สำคัญในการฟื้นฟูแม่น้ำแต่ก็ยังไม่สามารถฟื้นฟูระบบนิเวศให้กลับมาได้อย่างเต็มที่ได้นะครับการเบี่ยงเบนน้ำเพื่อการชลประทานทางการเกษตรและการสร้างเขื่อนจึงทำให้พื้นที่ชุ่มน้ำหลายแห่งนั้นขาดน้ำท่วมขังครับที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของนกน้ำครับและเมื่อทั้ง3ประเด็นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในปีนี้จำนวนนกน้ำจึงต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์สะท้อนถึงวิกฤตภาวะโลกร้อนและผลกระทบจากการจัดการน้ำที่ไม่ยั่งยืนครับซึ่งเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อประชากรนกน้ำและระบบนิเวศโดยรวมในระยะยาวครับและแม้ออสเตรเลียสถานการณ์ของออสเตรเลียที่เกิดขึ้นในขณะนี้ก็จะเป็นบทเรียนที่ดีนะครับที่ให้เราได้นำมาทบทวนสถานการณ์สิ่งแวดล้อมในไทยเพื่อไม่ให้ปัญหาลักษณะเดียวกันนี้มาเกิดขึ้นกับบ้านเราจากการที่เราดูในเรื่องนี้ครับ ส่วนตอนนี้นะครับเราจะไปดู feedback หรือสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาจากฝั่งอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าหรือ EV จากผลงานที่เกิดขึ้นจากการประชุมสภาพภูมิอากาศโลก COP29 ที่กรุงบากูประเทศอาเซอร์ไบจานเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับเมื่อมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่า COP29 ล้มเหลวในการผลักดันการเติบโตของอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าท่ามกลางแรงกดดันทางการเมืองและการขาดเป้าหมายที่ชัดเจนครับ แม้ว่ายานยนต์ไฟฟ้าหรือ EV จะเป็นกุญแจสำคัญในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากภาคการขนส่งนะครับซึ่งคิดเป็น 15% ของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เกี่ยวข้องกับพลังงานทั่วโลกแต่ที่ประชุมสภาพภูมิอากาศโลก COP 29 ที่บากูประเทศอาเซอร์ไบจานกลับไม่ระบุถึงเป้าหมายหรือแผนปฏิบัติการใดๆเกี่ยวกับยานยนต์ไฟฟ้าไว้ในผลการประชุมหลักครับนักวิเคราะห์จึงชี้ว่าเป็นการก้าวถอยหลังสำหรับภาคการขนส่งที่ต้องเร่งลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับโดยเมื่อเทียบกับการประชุม COP ครั้งก่อนๆแล้วเช่น COP 26 เมื่อปี 64 นั้นได้กำหนดให้รถยนต์นั่งส่วนบุคคลทั้งหมดในตลาดหลักต้องปลอดมลพิษภายในปี 2583 ครับขณะที่ COP 28 เมื่อปีที่แล้วก็มีการเปิดตัว CEV Transition Roadmap เพื่อ ช่วยเหลือประเทศกำลังพัฒนาในการเร่งเปลี่ยนไปใช้รถยนต์ไฟฟ้า EV ผ่านการสนับสนุนจากประเทศร่ำรวยครับการไม่ให้ความสำคัญหรือการส่งสัญญาณใดๆกับ EV ใน COP 29 ของปีนี้จึงเป็นช่องว่างสำคัญเลยนะครับที่จะทำให้การบรรลุเป้าหมายลดโลกร้อนเสี่ยงต่อความล้มเหลวได้สำหรับการศึกษาล่าสุดของ World Benchmarking Alliance พบว่าผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ของโลกส่วนใหญ่นั้นยังไม่ทุ่มเทให้กับการพัฒนาและผลิตรถ EV อย่างจริงจังนะครับแม้จะมีเทคโนโลยีรองรับมาแล้วก็ตามที่น่าสนใจก็คือยังไม่มีผู้ผลิตรายใดเลยครับที่ให้คำมั่นสัญญาว่าจะยุติการผลิตรถยนต์เชื้อเพลิงฟอสซิลภายในปี 2578 ตามข้อตกลงเดิมครับนักวิเคราะห์ระบุว่าสถานการณ์ที่ถดถอยถอยหลังนี้เกิดจากแรงกดดันทางการเมืองที่เพิ่มขึ้นในหลายประเทศซึ่งกังวลว่านโยบาย EV จะเพิ่มต้นทุนให้กับผู้บริโภคและอุตสาหกรรมโดยเฉพาะในช่วงที่เศรษฐกิจโลกยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ครับอย่างไรก็ตามใน COP 29 นั้นก็ยังมีความคืบหน้าสำคัญในด้านโครงสร้างพื้นฐานพลังงานนะครับคือการให้คำมั่นว่าจะติดตั้งระบบกักเก็บพลังงานไฟฟ้ารวม 1,500 กิกะวัตต์ภายในปี 2573 หรือ 5 ปีข้างหน้าซึ่งมากกว่าความจุในปี 2565 ถึง 6 เท่าเลยครับรวมถึงจะมีการสร้างการปรับปรุงเครือข่ายสายส่งไฟฟ้า 25 ล้านกิโลเมตรภายในปี 2573 และ 65 ล้านกิโลเมตรภายในปี 2583 ด้วยนะครับและแบบนี้จะต้องจับตากันต่อในการประชุมสภาพภูมิอากาศโลก COP 30 ครั้งต่อไปอย่างไรนักวิเคราะห์ก็คาดการณ์ว่า COP 30 ที่จะมีขึ้นในปีหน้าที่ประเทศบราซิลนั้นซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ผลิตเชื้อเพลิงชีวภาพรายใหญ่ของโลกครับจะมีวาระที่เกี่ยวกับการขนส่งสะอาดกลับมาอยู่ในความสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับเนื่องจากว่าบราซิลนั้นก็มีนโยบายด้านการขนส่งและการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกที่เข้มแข็งกว่าอาเซอร์ไบจานซึ่งเป็นเจ้าภาพใน COP 29 นะครับและนอกจากนี้ครับการประชุม COP 30 ก็จะเกิดขึ้นก่อนการเปิดตัวทศวรรษแห่งการขนส่งยั่งยืนของสหประชาชาติในเดือนมกราคมปี 69 ด้วยจึงคาดว่าจะทำให้ประเด็นการขนส่งสะอาดนั้นกลับมาเป็นหัวข้อหลักอีกครั้งครับการประชุม COP 29 จึงสะท้อนให้เห็นถึงความล่าช้าในการผลักดันอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าหรือ EV ที่ขาดแรงสนับสนุนทางนโยบายและการลงทุนอย่างชัดเจนแม้จะมีเทคโนโลยีที่พร้อมใช้งานแล้วนะครับทำให้การเปลี่ยนผ่านสู่เศรษฐกิจคาร์บอนต่ำอาจต้องเผชิญกับความเสี่ยงและความล่าช้าต่อไปครับ นี่คือข้อมูลที่หลากหลายทั้งสถานการณ์และอุปสรรคในการ go green ทั้งโลกย้ำให้เราเห็นถึงความสำคัญของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับถึงจะรับมือและก็หยุดยั้งกับสภาพอากาศสุดขั้วและปัญหาต่างๆที่มนุษย์กำลังเผชิญในขณะนี้ได้ครับ สำหรับช่วงของการพูดคุยเพื่อประสบการณ์ go green วันนี้มาดูเรื่องที่เป็นความท้าทายของพี่น้องชาวนาไทย เมื่อสถานการณ์การแข่งขันได้บีบให้เราต้องมาพิจารณากันว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่ข้าวไทยคาร์บอนต่ำจะใช้ในการชิงบัลลังก์ตลาดโลก เราจะไปฟังรายละเอียดกับผู้อำนวยการกองนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าสินค้าเกษตรสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์คุณพรพันนินสัตวัฒน์ธำรงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่มาร่วมรายการนะครับวันนี้จะมาบอกเลยคุณผู้ชมครับจะชิงบัลลังก์อะไรครับ
วันนี้นะคะเราจะพูดถึงเรื่องของข้าวคาร์บอนต่ำหรือว่าข้าวที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะเพราะว่าข้าวเป็นสินค้าเกษตรสำคัญของประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องปรับตัวนะคะให้เราแข่งขันได้ในเวทีโลกค่ะ
จะชิงบัลลังก์ได้จริงๆเหรอครับ
จริงค่ะ
งั้นน่าสนใจอย่างยิ่งพักสักครู่มาติดตามกับ360 องศา go green ครับ ตราแม่ครัวทั่วไทย ครัวอีสานแซ่บแค่ไหนไปดูกันเลยครับ
ยอดซอสหอยนางรมจังหน่อยพวกเขาใส่ซอสหอยนางรมตาแม่ครัว
ที่นี่กับซอสหอยนางรมตราแม่ครัวไปดูกันครับ
ด้วยกรรมวิธีอันทันสมัยพวกเราวางใจ
ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
อาหารธรรมดาธรรมดาใส่อะไรถึงจะอร่อย
ลองนี่สิคะ
น้ำซอสปรุงรสตราฉลากทองเพียงแค่เหยาะ เปลี่ยนอาหารให้หอม ด้วยน้ำซอสปรุงรสตราฉลากทอง
เตรียมตัวกรอบอร่อยโอเค โอ้ เพียง น่ากินจังทั้งไก่ทอดกุ้งปลาหมึกปูอัดผักมีประโยชน์ กรอบอร่อย
แน่นอนจ้าเพราะชุบด้วยแป้งทอดกรอบตราฉลากทองจึงทำให้ทุกอย่างกรอบอร่อยมาก
ไหนบอกอมเพียงใช้ตราฉลากทองไง
กรอบง่ายอร่อยนานต้องตราฉลากทอง
ตื่นตาตื่นใจกับเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ชมผลงานสุด create ต้นคริสต์มาสพัดจักสานแบบไทย ติดตามภาคต่อสัมภาษณ์พิเศษ คุณจิรศักดิ์นาคานารา ผู้เชี่ยวชาญด้านจุลินทรีย์เพื่อการบำบัดสิ่งแวดล้อม แบ่งปันหลักคิดการใช้สิ่งเล็กๆ สร้างโลกใบใหญ่ที่สวยงาม และเผยสูตรเด็ดจากแม่ครัวรุ่นเยาว์ชวนทำข้าวผัดผักสี่สี กับหมูสามชั้นทอดกรอบวาไรตี้สี่ภาคอาทิตย์นี้ 11:05 น.ทางช่อง 5 กดหมายเลข 5
ทุกๆวันที่เราปรุงรัก
ปรุงรส
มาอย่างยาวนาน
บอกได้เลย
ไม่เคยเปลี่ยนใจ หมายถึงซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองที่ผลิตจากถั่วเหลืองวัตถุดิบธรรมชาติ ผ่านกรรมวิธีที่ทันสมัย ทั้งต้ม ผัด ทอด นึ่ง ย่าง จิ้ม ปรุงอะไรก็อร่อยอร่อย แน่นอน
จริงใจได้ใจยาวนาน
ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง
ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว นี่แหละสูตรลับของแม่บาร์บีคิวย่างซอสหอยนางรมสูตรเด็ด
น้ำจิ้มแจ่วผสมซอสหอยนางรม
น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมซอสหอยนางรม
อร่อยไม่เคยเปลี่ยนซอสหอยนางรมตราแม่ครัว
สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
360 องศา Go Green ช่วงนี้เป็นการพูดคุยเพื่อนำไปสู่การ go green นะครับ ผมอยู่กับแขกรับเชิญคุณพรพันนิน สัตวัฒน์ธำรง ผู้อำนวยการกองนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าสินค้าเกษตรสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้ากระทรวงพาณิชย์ ภารกิจ go green วันนี้เราจะคุยกันในหัวข้อ ถึงเวลาแล้วข้าวไทยคาร์บอนต่ำชิงบัลลังก์ตลาดโลก มันขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าถึงเวลาแล้วนะคะที่ เศรษฐกิจโลกเนี่ยมุ่งสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะ แล้วก็เราเนี่ยก็ต้องเร่งปรับตัวเพื่อให้ข้าวไทยเนี่ยยังแข่งขันได้นะคะ เพราะว่าเราเป็นผู้ส่งข้าวอันดับต้นๆของโลกเลยค่ะ
งั้นต้องดูข้อมูลหน่อยมีข้อมูลมาแสดงให้เห็นภาพเยอะนะครับว่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วเป็นยังไงครับ
ค่ะ
เป็นไงครับ
ถ้าพูดถึงข้าวคาร์บอนต่ำเนี่ยก็คือข้าวที่มีกระบวนการผลิตและแปรรูปด้วยเทคโนโลยีที่ช่วยปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะคะมีรูปแบบหรือวิธีการนะคะที่ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก แล้วก็เน้นเรื่องของการ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ
เดี๋ยวเราต้องแยกนะครับ
ใช่
ข้าวคาร์บอนต่ำกับข้าวอินทรีย์เหมือนกันไหมครับ
ไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่า
มันต่างกันยังไง
ข้าวอินทรีย์เนี่ยเราเน้นใช้ไม่ใช้สารเคมีนะคะ แต่ข้าวคาร์บอนต่ำเนี่ยอาจจะมีการใช้สารเคมีได้นะคะ แต่ว่า อย่างเช่น ปุ๋ยมีการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินอย่างเงี้ยก็ทำให้ใช้ปุ๋ยน้อยลง ก็ทำให้มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อยลง
ก๊าซเรือนกระจกที่ปล่อยลดลงหมายความถึงก๊าซอะไรบ้างครับ
ค่ะ จะบอกว่าคาร์บอนต่ำเนี่ยจริง ๆ แล้วข้าวที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยมีหลายชนิดนะคะแต่ก๊าซหลักๆเนี่ยที่เกิดจากข้าวเนี่ยคือก๊าซมีเทนนะคะมีเทนเกิดจากการขังน้ำในนาข้าวนะคะ ก๊าซไนตรัสออกไซด์เกิดจากการใช้ปุ๋ยนะคะปุ๋ยเคมีนะคะแล้วก็ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เกิดจากการเผาไหม้เผาตอซังหรือว่าการใช้เครื่องจักรกลอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ค่ะ
ถ้าเราลดพวกเหล่านี้มันหมายความว่านั่นคือข้าวคาร์บอนต่ำ
ใช่ค่ะใช่ค่ะที่เขามีก๊าซหลายชนิดแต่ว่าเขาเรียกข้าวคาร์บอนเพราะว่าเนื่องจากมีก๊าซเรือนกระจกหลายชนิดแต่ว่าจะต้องเทียบเคียงให้คุยกันรู้เรื่องว่ามันเท่าไหร่ก็เลยมีหน่วยเป็นเทียบ เคียงกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะเป็นการเทียบเคียงกันค่ะค่ะแล้วก็จริงๆเนี่ยโลกเนี่ย มีมาตรฐานและด้านความยั่งยืนนะคะ ด้านความยั่งยืนเนี่ยอาจจะมองแล้วกว้างมากกว่าเฉพาะเรื่องสิ่งแวดล้อมอีก
ครับ
เพราะว่าเขาดูแลไปถึงเรื่องของ สุขภาพความปลอดภัยนะคะแล้วก็เรื่องของสิทธิแรงงานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ
อืม อ่า
ประเทศไทยเนี่ยก็มีการทำมาตรฐานของเราเองแล้วนะคะ
ครับ
โดยมกอชนะคะ
ครับ
สำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติซึ่ง
ครับ
ก็จริงๆก็อยากจะทางกระทรวงเกษตรเขาก็พยายามส่งเสริมให้เกษตรกรชาวนาเนี่ยมาเข้ามาตรฐานอยู่แล้วนะคะ
อืม
ก็ถ้าเรารีบปรับตัวก็จะเป็นการดี ซึ่งมาตรฐานนี้อาจจะ ไม่นานมากนักนะคะเพราะฉะนั้นชาวนาก็อาจจะยังไม่เผยแพร่เป็นที่กว้างขวางแต่ว่าถ้าหันมาเริ่มทำมาตรฐานนะคะ
แสดงว่าถ้าทำมาตรฐานข้าวยั่งยืนมันจะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
cover หรือครอบคลุมข้าวคาร์บอนต่ำไปด้วย
ใช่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 ค่ะใช่
อ่าครับอ่า
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะบอกว่าประเทศไทยเนี่ยข้าวเป็นสินค้าสำคัญมากๆเลยนะคะ
ครับ
เราเป็นผู้ผลิตอันดับ 6 ของโลกนะคะ
อืม
แล้วก็เราส่งออกเป็นอันดับ 2 ของโลกรองจากอินเดียนะคะข้อมูลล่าสุดในปีนี้นะคะ
อืม
เกษตรกรที่เกี่ยวข้องมีจำนวนมากถึง 4.68 ล้านครัวเรือนนะคะแล้วก็พื้นที่เกษตรของเราเนี่ย 43% เนี่ยเอาไปใช้ทำนา
อ๋อข้อมูลนี้กำลังจะบอกว่านี่คือโอกาสของคนไทย
นะคะ ใช่
ที่เรามีการผลิตข้าวมากเราจะไปชิงบัลลังก์โลกถ้าเราทำข้าวคาร์บอนต่ำ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่ะไปภาพต่อไปครับ
ค่ะ อันนี้จะพูดถึง
อ่า
ความท้าทายนะคะเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
ยังไงครับ อ่า
จะเห็นว่าปีที่เกิดเอลนิโยกับลานิญาเนี่ยผลผลิตข้าวจะบอกเลยอย่างลานิญาเนี่ยเป็นปีที่มีน้ำฝนมากนะคะ
ครับ
ปี 60 จะเห็นว่ากราฟแท่งสูงขึ้นปี 65 ก็สูงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นผลผลิตข้าวเนี่ยมันจะ
แท่งนี้อ๋อ ครับ
ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะคะ
ครับ
ทีนี้เราเนี่ยเป็นประเทศที่ทำให้เกิดการสร้างก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซคาร์บอนนะคะ
ครับ
GHG ก๊าซเรือนกระจกนะคะ
ครับ
จากการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในการผลิตข้าวของไทยเนี่ยเราปล่อยก๊าซเรือนกระจกเป็นอันดับ4นะคะของโลกนะคะ
อ๋อ ครับ
แต่ถ้ามาดูการผลิตต่อข้าว1กิโลกรัมเนี่ยเราปล่อยมากเป็นอันดับ2ของโลกรองจากฟิลิปปินส์เลยนะคะอย่างฟิลิปปินส์เนี่ยเขาปล่อยข้าว1กิโลกรัมเนี่ยเขาปล่อยประมาณเส้นสีน้ำเงินเนี่ยประมาณ 2.2 ค่ะ
อืม ครับ เส้นบน อ่า
2.2 เขาเรียกว่ากิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่านะคะ
ครับ ของไทยครับ
ของเราเนี่ยประมาณ 1.55 เส้นสีแดงค่ะเราก็เป็นอันดับ2แล้วอันดับ3ก็คืออินโดนีเซียเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่าข้าวเป็นสินค้าสำคัญของเราแต่ถ้าเรายังปล่อยให้เป็นอย่างนี้เนี่ยมันจะกระทบต่อการค้าของเราได้ต่อไปนะคะแล้วก็ทั้ง
เส้นไหนครับ อ๋อ อ่า อ่า อ่าอ๋อง่ายๆแค่ปรับ
ใช่
ถึงได้ท่านบอกได้บอกว่ามันจะชิงบัลลังก์โลกได้
ใช่ ใช่ค่ะเราต้องปรับตรงนี้
อ่า ครับภาพต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะ จะพูดถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคนะคะผู้บริโภคเนี่ยมีการใส่ใจสิ่งแวดล้อมนะคะนี่คือตลาดสินค้าเกษตรยั่งยืนอันนี้รวมถึงสินค้าเกษตรทุกอย่างนะคะก็มูลค่าประมาณ
อ่า ครับ
15,000 ล้านเหรียญสหรัฐแต่ข้าวยั่งยืนเนี่ยอันนี้ข้าวยั่งยืนเนี่ย
อืม
มันจะดูเฉพาะกลุ่มจริงๆ
ครับ
แค่111 ล้านเหรียญแต่ว่าจริงๆมันจะมีข้าวอินทรีย์หรือว่าข้าวคาร์บอนต่ำอะไรเงี้ยที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมันไม่ได้รวมอยู่ในนี้แต่จริงๆเนี่ยข้าวที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันเยอะกว่านี้
อ่าฮะ ครับ
นะคะทีนี้มาดูตลาดข้าวของเรานะคะนี่คือตลาดส่งออก5อันดับของเรานะคะ
อ่า อ่า
ค่ะ
ไปอินโดนีเซียมากสุดสหรัฐอเมริกาอิรักแอฟริกาใต้แล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับ
ใช่ ค่ะใช่
อ่า
คราวนี้มาดูตลาดข้าวอินทรีย์
ครับ
ข้าวอินทรีย์เนี่ยไปสหรัฐอิตาลีสวิตเซอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์เบลเยียมก็จะไปตลาดที่มีมูลค่าสูงนะคะ
อ่าภาพนี้กำลังจะบอกอะไร
ค่ะ ก็จะบอกว่าเราต้องพัฒนาสินค้าของเราเราจะได้ไปได้หลากหลายมากขึ้นถ้าเรา
อ่า
ไม่ปรับตัวเนี้ยบางตลาดเราไปไม่ได้นะคะอย่างถ้าเราอยากเข้าตลาดมูลค่าสูงเราต้องปรับตัวนะ
อืม อย่างตลาดอันนี้ที่เราเห็นเนี่ย
ใช่ ใช่
อันไหนที่ต้องปรับตัวมากที่สุด
อย่างสหรัฐเนี่ยเขาข้าวหอมมะลิอินทรีย์เขาชอบเราก็พัฒนาส่งไปให้เขาอิตาลีเขาทานข้าวกล้องอินทรีย์ก็
อ่า ครับ ครับ
อิตาลีจริงๆฮ่องกงก็อยู่ในกลุ่มข้าวกล้องอินทรีย์ด้วยนะคะก็เหมือนกับเป็นโอกาส
อืมและภาพนี้มันจะใช้กับภาพของคาร์บอนต่ำได้เข้าคาร์บอนต่ำได้ด้วย
ได้ค่ะเพราะว่าจริงๆอันนี้มันสื่อถึงสิ่งแวดล้อมค่ะคือคาร์บอนสิ่งข้าวอินทรีย์เนี่ยจะบอกว่ากับข้าวคาร์บอนต่ำเนี่ยอาจจะพูดกันคนละความหมายแต่ว่าข้าวอินทรีย์หรือข้าวคาร์บอนต่ำก็เป็นข้าวที่รักษาสิ่งแวดล้อม
อ๋อ อ่า เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
งั้นใช้ภาพเดียวกัน
ใช่เพราะว่า ใช่
ใน
ใช่ค่ะ
โมเดลนี้เราใช้เป็นภาพในการตัดสินใจในการวางแผนได้อ่า
ค่ะ ใช่จะบอกว่าที่เรานำเสนอตลาดอินทรีย์เพราะว่าตอนนี้ตัวเลขพิกัดศุลกากรเรามีข้าวอินทรีย์ที่เราเห็นมูลค่าแต่ว่าข้าวคาร์บอนต่ำหรือว่าข้าว
อ๋อ
SRP อะไรเงี้ยมันยังไม่ได้มี
ยังเป็นเรื่องใหม่ยังไม่มีข้อมูลนี้อ่า
ไม่ยังมีใช่ค่ะก็เลยตัวนี้ก็เป็นอะไรสัญลักษณ์แทนค่ะเป็นตัวแทนได้
อ่า ตัวอ้างอิงใช้เป็นตัวอ้างอิง benchmark นะครับได้
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะก็จะได้เห็นแนวทางทิศทางของโลกค่ะ
อ่าครับภาพต่อไปครับ
ค่ะ ค่ะเราต้องปรับตัวนะคะ
ครับ
อันนี้จะบอกถึงว่า
ครับ
อันนี้ผลิตภัณฑ์ข้าวที่วางจำหน่ายในช่วง5ปีที่ผ่านมานะคะ
อ่า
ประมาณ527รายการทั้งหมดเนี่ย 527รายการ
ครับ
ประเทศที่วางจำหน่ายมากที่สุดก็จีนอินเดียเวียดนามอินโดนีเซียบังคลาเทศแล้วไทยเนี่ยเป็นอันดับ6ที่วางจำหน่าย
ครับ
จะแล้วในบรรจุภัณฑ์เนี่ยเขาอ้างอะไรในบรรจุภัณฑ์ของเขานะคะเขาก็ส่วนใหญ่เขาก็มากที่สุดนี่5อันดับแรกเขาก็จะพูดถึงว่า ช่องทางออนไลน์ให้ติดต่ออันที่2มังสวิรัติอันที่3เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเป็นข้าวพรีเมียมและข้าวอินทรีย์เพราะฉะนั้นก็จะเห็นว่าทิศทางก็คือต้องไปในด้านการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ
ครับ อืม อ๋อครับงั้นก็เชิญนั่งครับงั้นก็ทำให้เราเห็นภาพที่เป็นภาพใหญ่ได้พอสมควรว่า กำลังการผลิตของเราเนี่ยสูง จากนั้นตลาดกำลังเปิดกว้าง แล้วเราก็เห็นช่องว่างในการชิงบัลลังก์ทั้งที่เราควรจะต้องทำให้คาร์บอนต่ำลงเพื่อจะเป็นผู้นำในตลาดได้งั้นสิ่งที่เราพูดกันทั้งหมด ผอ.อยากจะบอกอะไรกับผู้ชมทางบ้านให้เข้าใจเรื่องของการชิงบัลลังก์ข้าวไทยคาร์บอนต่ำครั้งนี้ครับ
ค่ะ ค่ะก็อยากให้ผู้ประกอบการภาคเกษตรกรนะคะปรับตัวนะคะเพราะว่าเพื่อให้เราแข่งขันได้นะคะแล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยก็เชิญชวนให้มาบริโภคสินค้าที่เป็นสินค้ารักสิ่งแวดล้อมนะคะชวนทานข้าวคาร์บอนต่ำกันนะคะค่ะ
เพราะว่าเราเห็นช่องว่างทางการตลาดค่อนข้างมากเราอาจจะเป็นผู้ชิงตลาดบัลลังก์โลกได้จากสิ่งที่เราพูดถึงในวันนี้แล้วผมว่าศักยภาพชาวนาไทยเนี่ยไปได้มาก
ใช่ค่ะ
ที่สำคัญคือกระทรวงพาณิชย์สนับสนุนอยู่
ค่ะ
ถ้า ชาวบ้านอยากจะให้กระทรวงพาณิชย์ช่วยทำไงครับ
คือจริงๆเรามีหลายกรมที่เกี่ยวข้องนะคะอย่างกรมการค้าภายในเนี่ยเขาก็จะมี Organic Village นะคะ ในหมู่บ้านแล้วก็ Farm Outlet นะคะที่เป็น Organic Farm Outlet นะคะอันนี้ของกรมการค้าภายในหรือกรมการค้าต่างประเทศเนี่ยเขาก็มีการจัด Premium Rice เชิญชวนนักลงทุนเชิญชวนขายประชาสัมพันธ์ข้าวคุณภาพสูงข้าวพรีเมียมของไทย นะคะแล้วก็กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศเนี่ยเขาก็มีอบรมออนไลน์นะคะเกี่ยวกับเกษตรสินค้าเกษตรยั่งยืนนะคะแล้วก็พาสินค้าเนี่ยรักโลกไปออกตลาดนะคะในส่วนของสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าก็ให้ข้อมูลความรู้กับผู้ประกอบการแล้วก็ภาคเกษตรประชาชนด้วยค่ะ
งั้นง่ายๆคือว่าติดต่อเข้าหากระทรวงพาณิชย์
ได้ค่ะ
ชาวนาจะได้ช่วยกันนะครับทำข้าวไทยคาร์บอนต่ำชิงบัลลังก์ตลาดโลกได้ครับวันนี้ขอบคุณท่านผอ.นะครับที่มาร่วมรายการครับ เดี๋ยวจะพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ามาติดตามกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การลำไพรุ่งขึ้นอย่างไรกับ360 องศา Go Green ครับ
อาหารธรรมดาธรรมดาใส่อะไรถึงจะอร่อย
ลองนี่สิคะ
น้ำซอสปรุงรสตราฉลากทองเพียงแค่เหยาะ เปลี่ยนอาหารให้หอม ด้วยน้ำซอสปรุงรสตราฉลากทอง
ทุกๆวันที่เราปรุงรัก
ปรุงรส
มาอย่างยาวนาน บอกได้เลย
ไม่เคยเปลี่ยนใจ หมายถึงซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองที่ผลิตจากถั่วเหลืองวัตถุดิบธรรมชาติผ่านกรรมวิธีที่ทันสมัยทั้งต้มผัดทอดนึ่งย่างจิ้มปรุงอะไรก็อร่อยอร่อยแน่นอน
จริงใจได้ใจยาวนาน
ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง
ตราแม่ครัวทั่วทั่วไทย ครัวอีสานแซ่บแค่ไหนไปดูกันเลยครับ
ยอดซอสหอยนางรมจังหน่อยพวกเขาใส่ซอสหอยนางรมตาแม่ครัว
ที่นี่กับซอสหอยนางรมตราแม่ครัวไปดูกันครับ
ด้วยกรรมวิธีอันทันสมัยพวกเราวางใจ
ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว
ที่สูตรแล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
ตื่นตาตื่นใจกับเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ชมผลงานสุด create ต้นคริสต์มาสพัดจักสานแบบไทย ติดตามภาคต่อสัมภาษณ์พิเศษ คุณจิรศักดิ์นาคานารา ผู้เชี่ยวชาญด้านจุลินทรีย์เพื่อการบำบัดสิ่งแวดล้อม แบ่งปันหลักคิดการใช้สิ่งเล็กๆ สร้างโลกใบใหญ่ที่สวยงาม และเผยสูตรเด็ดจากแม่ครัวรุ่นเยาว์ชวนทำข้าวผัดผักสี่สี กับหมูสามชั้นทอดกรอบ วาไรตี้สี่ภาคอาทิตย์นี้ 11:05 น.ทางช่อง 5 กดหมายเลข 5
เตรียมตัวกรอบอร่อยโอเค โอ้เพียง น่ากินจัง ทั้งไก่ทอด กุ้ง ปลาหมึกปูอัด ผักมีประโยชน์ กรอบอร่อย
แน่นอนจ้า เพราะชุบด้วยแป้งทอดกรอบตราฉลากทอง จึงทำให้ทุกอย่างกรอบอร่อยมาก
ไหนบอกอมเพียงก็ใช้ตาฉลากทองไง แหน
กรอบง่ายอร่อยนาน ต้องตราฉลากทอง
อาหารธรรมดาธรรมดาใส่อะไรถึงจะอร่อย
ลองนี่สิคะ
น้ำซอสปรุงรสตราฉลากทองเพียงแค่เหยาะ เปลี่ยนอาหารให้หอม ด้วยน้ำซอสปรุงรสตราฉลากทอง
สนับสนุนโดย ตราแม่ครัว ตราฉลากทอง ตราแม่ครัวฉลากทอง
360 องศา Go Green ช่วงนี้เราจะมาดูกันว่าข้อมูล Go Green จะนำท่านไปสู่การระวังภัยในวันศุกร์ที่ 20 ธันวาคม 2567 อย่างไร ไปเริ่มที่การดูปัจจัยควบคุมอากาศที่จะกระทำกับเราเพื่อเห็นภาพของสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับ ก็ 24 ชั่วโมงหน้าครับมาติดตามกับความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางอีกระลอกจากจีนที่แผ่ลงมาปกคลุมไทยตอนบนและสปป.ลาวแล้วนะครับจะทำให้ไทยตอนบนและลาวนั้นมีอุณหภูมิลดลง 1-3 องศาเซลเซียสกับมีลมแรงอากาศเย็นถึงหนาวจึงยังมีได้ต่อในโซนภาคเหนือภาคอีสานและสปป.ลาวครับส่วนภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าครับแบบนี้ตามยอดดอยยอดภูก็ยังมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดและก็มีน้ำค้างแข็งบางแห่งนะครับใครไปเที่ยวดอยเที่ยวภูก็ต้องจัดเต็มเสื้อผ้าเพื่อไปรับมือกับอากาศที่หนาวถึงหนาวจัดให้ดีด้วยนะครับส่วนภาคใต้ครับลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอยู่มีกำลังปานกลางภาคใต้ตอนล่างจึงยังมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งได้อยู่นะครับเน้นๆคนที่ยังเจอฝนได้มากกว่าเพื่อนก็คือคนที่ปัตตานียะลาและนราธิวาสครับส่วนเรื่องของคลื่นลมทะเลนั้นมีกำลังปานกลางตามลมมรสุมครับอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรครับส่วนอ่าวไทยตอนบนคลื่นจะอยู่ที่ประมาณ 1-2 เมตรและทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นในทะเลจะสูงได้มากกว่า2เมตรขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ จากสภาพปัจจัยควบคุมอากาศเป็นแบบนี้จะนำสู่การเตือนภัยสภาพแวดล้อมศุกร์ที่ 20 ธันวาคม 2567 ดังนี้ครับ เตือนคุณผู้ชมชาวไทยตอนบนซึ่งประกอบไปด้วยภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพปริมณฑลและ FC ของผมครับชาวสปป.ลาวท่านต้องรักษาสุขภาพจากอากาศที่หนาวเย็นลงในช่วงนี้นะครับขณะที่ก็ต้องระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นจากสภาพอากาศที่แห้งและลมแรงในระยะนี้ด้วยครับ เกษตรกรตามเทือกเขาและยอดดอยอากาศที่หนาวถึงหนาวจัดในช่วงเวลานี้อาจทำให้เกิดน้ำค้างแข็งบางแห่งในบางพื้นที่ได้นะครับท่านจึงต้องระวังความเสียหายที่เกิดกับผลผลิตควรหาวัสดุสีเข้มมาคลุมดินเพื่อรักษาอุณหภูมิในดินและช่วยลดการระเหยของน้ำบริเวณผิวดินและรักษาความชื้นในดินครับส่วนใครที่เลี้ยงสัตว์ก็ต้องทำแผงกำบังลมหนาวและสร้างความอบอุ่นให้ไม่แพ้กับคนด้วยนะครับไม่งั้นสัตว์เลี้ยงของท่านนั้นจะอ่อนแอและเป็นโรคได้ง่ายครับสำหรับเกษตรกรทางภาคใต้ครับใครที่เจอฝนตกหนักเล่นงานเยอะๆให้ระวังโรคพืชจากเชื้อราด้วยครับและที่ไหนระดับน้ำท่วมลดลงแล้วให้รีบฟื้นฟูสภาพสวนและแหล่งน้ำให้กลับมาใช้ได้เป็นปกติด้วยครับ อัปเดตอากาศข้ามช็อตกันอีกครั้งครับ 23-25 ธันวาคม อีสานตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางจะมีเมฆเพิ่มขึ้น แล้วก็มีฝนเล็กน้อยได้นะครับจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่จะมาจากทะเลจีนใต้ตอนล่าง แล้วเคลื่อนเข้ามาใกล้กับปลายแหลมยวนเลยทำให้ทางบ้านเรานั้น อาจจะมีฝนป่วนกวนใจได้บ้างครับขณะที่ภาคใต้ครับที่เน้นๆตอนล่างก็ยังมีฝนได้แบบเรื่อยๆไม่ได้หนักอะไรนะครับจากลมมรสุมที่พัดปกคลุมไม่ได้มีเรื่องของพายุมาให้ต้องกังวลอะไร ส่วนช่วงปีใหม่ครับอัปเดตล่าสุดก็ยังพบว่าจะมีอากาศแปรปรวนแบบฝนปนอากาศหนาวเย็นป่วนในช่วง 28 ธันวาคมถึง 2 มกราคมปีหน้าได้นะครับจาก 2 ประสานก็คือการมีมวลอากาศเย็นปกคลุมอยู่แล้วก็มีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนเข้ามาปกคลุมในภาคเหนือของไทยครับขณะที่ภาคใต้ช่วงปีใหม่นั้นก็จะมีฝนเพิ่มเป็นฝนที่เกิดขึ้นจากอิทธิพลของลมหนาวที่พัดแรงขึ้นไม่ได้เกิดจากพายุนะครับ และนี่คือภารกิจ Go Green ประจำวันนี้กับโฉมใหม่ของการขับเคลื่อนสังคมไทยโดยสถานีเพื่อความมั่นคงทางสิ่งแวดล้อม Channel 5 Go Green พบกันใหม่พรุ่งนี้เพราะ นี่คือ360 องศา Go Green สวัสดีครับ